เออเฮ้ยโอ้โหจะทำอะไรกันทางอ้อมนะครับแม่ อะโอ้โห นักเลงมากเลยอะโอ้โหวันนี้ แม่ไม่อยู่ใช่ไหมลูก โอ้โหดูครับดูความเกรี้ยวกราดของตอกแตก เฮ้ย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 ไม้ เฮ้ยเฮ้ย แตก ช้างอะไร แขนมันตันใช่ปะ แท็ก โยนครับ เฮ้ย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 มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว อืม โอ้โหนักเลงเขาเรียกกันแล้วอ่ะ อืม อืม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  อืม มันเป็นอะไรบอกกันเบิ้งอาการเป็นไง มันเป็นงัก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 ลองใช้ละ เอออูหายนะพี่น้อง เอ้ยมาแม่เสียมาแม่เสียกับมาแม่ เนื้อลงละ แคทอันตันของแท้ครับ อือหืออือหือ เฮ้ย เฮ้ย นี่แจ็คแปลกๆทำไมเกี่ยวกาดจังเลยวันนี้ โอ้โหโอ้โห เจอเสือขี้แกล้งเข้าไปครับ เอ้ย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 ฟันงอฟันงาโอ้โห โอ้โห อาเจยกับจูครับแม่ อาเจย อืมคนอะไรทำไมมันแน่นจังเลยครับช้างเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเกือบโดนแล้วครับ โอ้โหเอาให้ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้ยโอ้โหจะทำอะไรกันทางอ้อมนะครับแม่ เฮ้ย ช้างเชือกนี้ฉลาดว่ะ ตักแตก กิ้ว ตักแตกกิ้วกิ้ว เอาละครับจะปีนแล้วครับติดแม่ติดแม่ ติดแม่ ติดแม่ ตักแตก อ๋อนิ่งครับ นิ่งครับ ไปแล้วฮะ เฮ้ยจ้ะ ดื้อไปลอง นี่นะครับช้างเราไปจับ จับโอ้โห เห็นตัวเล็กนี่ดึงแรงมากเลยนะ จะล่อเข้าไปเหรอไม่ได้กินหรอก เฮ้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 ดูดักดูดักสิ โอ้แน่นมากครับแน่นมากครับ มันใส่ จับดักเลย โอ้โหไม่มีใครเตะเตะโอ้โห ไม่มีใครเตะดีเท่าบักจอยแล้ว จังหวะนี้ เอ้า ช้างเลยนะ มันตันจังเลยนะ ดูด่างหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะของขึ้นเด้ของเอ๊ะ ของขึ้นเด้ ของขึ้นเด้เฮียเออ เอาอีก พี่กลับมาอย่างน้อยจากงานช้างเลย น่าจะกลับมาแล้วนะฮะ ผูกไว้ที่ป่าหรือเปล่าโอ้ เดี๋ยวกันแล้ว ดูดู มันช่างตันเหลือเกินอาจารย์ยังไม่ได้กินหรอก เสียนี่เสียนี่ เสียนี่ อาจารย์โอ้โหโอ้โห ถ้าหลุดมานี่ ผมจะวิ่งเล่นดี ตอกแตกเลย เอ้ย ปิดเองเป็นด้วยอย่ามายุ่งบ้านฉันนะนี่ โอ้โห สุดยอด เฮ้ยพอมาแล้วอาจารย์พอมาแล้วว่าดีใจวะ หืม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  หืมหืมเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ดูความดื้อความสนของเขาเนาะ ฮาริกิโยกับแม่ได้เท่มากเลยนะ เฮ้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 อ่ะมันคือแขนอันตันจังสันล่ะอ่ะมันคือแขนอันตันจังสันล่ะฮะเย้ผู้สาวงามเนาะผู้สาวอ้วนเนาะผู้สาวคืออ้วนแท้เฮ้เฮ้เฮ้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะฉันจะไปตบหัวคนอาจูอาจูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกี่ยวกาดอาจูลูกช้างนี่เกี่ยวกาดมากนะครับเออเนาะอาจูเฮ้ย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 ไหมเฮ้ยนี่แย่งแม่นะอาโจมาแม่มาแม่มาอืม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 กำลังห้าวนะอืมอืมเฮ้ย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 โอ้ยเท้าครับ